नमस्ते गणपतये। त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि,
ขอน้อมนำน้อมนำนี้แด่พระองค์
त्वमेव केवलं कर्तासि, त्वमेव केवलं धर्तासि, त्वमेव केवलं हर्तासि, त्वमेव सर्वं खल्विदं
ลูกขอน้อมนำโยเกิร์ตนี้แด่พระองค์
धातारम्
โอมกังกนบดีนะมะโอมกังกนบดีนะมะ
अवानीचानमवशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात्
โอมกังกนบดีนะมะ
अवोत्तरात्तात् अवदक्षिणात्तात्
โอมกังกนบดีนะมะ
अवचोर्ध्वात्तात् अवाधरात्तात्
โอมกังกนบดีนะมะ
सर्वतो मां पाहि पाहि
โอ มกังกนบดีนะมะ
समन्तात्।
โอ
त्वं वाङ्मयस्त्वं
มกังกนบดีนะมะ
चिन्मयः, त्वम् आनन्दमयस्त्वं
โอม
ब्रह्ममयः,
กังกนบดี
त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि,
นะมะโอมกังกนบดีนะมะ โอมกังกนน้อมนำน้ำอ้อย
त्वं प्रज्ञानमयोऽसि।
นี้แด่พระองค์
सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते,
โอม กังกนบดีนะมะ โอมกังกนบดีนะมะโอมกังกนบดีนะมะ
सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति, सर्वं पदानि त्वं गुणत्रयातीतः,
โอมกังกนบดีนะมะ
त्वं देहत्रयातीतः,
โอ
त्वं कालत्रयातीतः,
มกังกนบดีโอม สาระ
त्वं मूलाधारपूर्वमुच्चार्य
โอมกังกนบดีนะมะ
वर्णादीन् तदनन्तरम्
โอมกังกนบดี
अनुस्वारः परतरः अर्धेन्दुलसितं नमः।
โอมกังกนบดี
एकदन्ताय विद्महे
นะมะโอ
वक्रतुण्डाय धीमहि
มกัง กนบดีนะมะ
तन्नो दन्ती प्रचोदयात्।
โอม กังกนบดี
एकदन्तं चतुर्हस्तं
นะมะโอม
पाशमङ्कुशधारिणं
กัง
रदं च वरदं
กนบดีนะมะ
हस्तैर्विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये।
เพื่อนๆนะครับผมที่เป็นผู้ศรัทธานะครับในองค์พระพิฆเนศนะครับผม ในวันคเนศจุจตุรถีนะครับ ในปีนี้นะครับผมก็ได้ทำการทำการเอ่อทำพิธีนะครับผมในวันคเนศจตุรถีด้วยตัวเองที่บ้านแบบง่ายๆนะครับหนึ่งเราก็จะมีการสรงสนานพระองค์นะครับผมเพื่อทำความสะอาด นะครับเพราะว่าในหนึ่งปีอย่างเงี้ยเผื่อเราไม่ได้มีการทำความสะอาดพระองค์นะครับเราก็นำพระองค์มาทำความสะอาดนะครับเช็ดถูให้สะอาดและทำการสรงสนานนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีการถวาย เครื่องนะครับสักการะบูชานะครับผมของผมก็จะถวายเป็นพวกผลไม้นะครับนมน้ำแล้วก็ขนมหวานนะครับก็จะเป็นขนมโมทกะลาดูหรือไม่ก็ขนมหวาน ตามที่เราหาได้นะจะเป็นขนมต้ม ต้มแดงต้มขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเอาแบบที่เราสามารถถวายพระองค์ได้ง่ายๆนะครับ เหมือนพระองค์นะครับเป็นญาติผู้ใหญ่ของเรานะครับผม ในการสักการะบูชาถวายของเสร็จแล้วเราก็จะมีการขอพรพระองค์ นะครับมีการขอพร มีการอารตีไฟนะครับแล้วก็ มีการขอขมานะครับอันนี้เราจะทำกันทั้งหมดนะครับสิบวันนะครับผมเริ่มปีนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมเริ่มทำตั้งแต่วันแรกนะครับเริ่มต้อนรับพระองค์ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด นะฮะสามสิบเอ็ด สิงหา นะครับจะสิ้นสุดอีกทีน่าจะเป็นวันที่เก้ากันยา นะครับเราจะทำการ สักการะบูชานะครับต้อนรับเฉลิมฉลองพระองค์ให้ครบสิบวันกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะทำการอารตีไฟนะครับผมแล้วก็ ขอพรพระองค์กันครับผม โอม วัคตุมดมหากาย โสดิโกติสมปภา วิวินัมกุเดเทวะ สหกายโย สลวตา โอม โอมกังกนปตเยนะโมนะมะทิสิสติวินายกนะโมนะมะ อัสตปินายกนะโมนะมะ กังกนิปัปปะโมเลยะ มังคลมุติโมเลยะโอมกังกนปตเยนะโมนะมะทิสิสติวินายกนะโมนะมะ อัสตปินายกนะโมนะมะ กังกนิปัปปะโมเลยะ มังคลมุติ โมเรยาโอมกังกนาปตยนะโมนะมะหะสิสิทธิวินายกนะโมนะมะหะ อัสตวินายกนะโมนะมะหะ กังกานิปะปะโมเรยา มังคลมุติโมเรยา กังกานิปะปะโมเรยามังคลมุติโมเรยา เป็นอันเสร็จนะครับผมในการอารตีนะครับใครที่ ท่องบทสวดไม่ได้หรือว่า ร้องไม่ได้อย่างเงี้ยครับให้เราเปิด จากในคลิปใน YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็อารตีขอพรท่านนะครับ เมื่อก่อนอารตีเสร็จแล้วเราก็หวักไกวเทวะนะครับเข้าหาตัวเรานะครับผมสามครั้ง นะครับเพื่อเป็นการลดอัตตานะครับผมในตัวเรานะครับ นะฮะแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวเรา ขอให้สิบวันนี้นะครับผมทุกคน นะครับขอพรพระองค์นะครับให้มีความสุขทำทุกอย่างให้มีความสุขครับ ขอบคุณมากครับ